สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนวิชาคณิตศาสตร์ ปี สองพันหก เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งนะครับ เครดิตโจทย์จากเว็บไซต์สอนครับ โจทย์กำหนดให้ S แทนเซตของจุดบนระนาบ ที่มีพิกัดเป็น x และ y ครับ โดย x และ y เป็นสมาชิกของเซตที่ประกอบไปด้วยเลขที่เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้า นะครับ โจทย์ให้หาส่วนของจำนวนส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายเป็นจุดใน S นะครับ และมีความยาวเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้ว มาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ ผมสามารถแบ่งเงื่อนไขย่อยๆได้ สาม เงื่อนไขย่อยนะครับ ก็คือ กรณีแรกก็คือ เป็นเป็นเส้นตรงที่อยู่ในแนวราบที่มีความยาวเป็นจำนวนเต็มนะครับ และ กรณีที่สองก็คือเป็นกรณีที่เส้นตรงอยู่ในภาพของแนวดิ่งนะครับ และกรณีที่สาม กรณีสุดท้าย ก็ เป็นกรณีที่ จุดทั้งสองจุดเนี่ยครับไม่ได้ตั้งอยู่ในระนาบ เดียวกันนะครับ ไม่ได้อยู่ในแนวราบ ไม่ได้อยู่ในแนวดิ่ง แต่ว่าต้องลากเส้นนะครับ แล้วก็ เมื่อต่อเส้นประไปปุ๊บ มันจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ซึ่งเราใช้พีทาโกรัสมาช่วยนะครับ เพื่อหาความยาวของเส้นตรง นะครับอ่ะเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เริ่มเลยครับ อ่ะเมื่อลากเส้นตรงที่อยู่ในแนวราบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ผมจะกำหนดให้ เอ็กซ์ หนึ่ง และ วาย หนึ่ง อยู่ฝั่งซ้ายเสมอนะครับ ในกรณีนี้ เพราะว่าเราจะไม่สลับ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ วาย หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง กับ วาย สอง กันนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ เออมันกลายเป็นเส้นตรงเดียวกัน เราไม่นับนะครับ เพราะว่าถือเป็นกรณีที่ซ้ำกัน นับเป็นแค่กรณีกรณีเดียวนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็จะ จากภาพตรงนี้เมื่อให้ เอ็กซ์ หนึ่ง และ วาย หนึ่ง อยู่ฝั่งซ้ายตลอดเนี่ยนะครับ ก็จะได้ว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยยังไงก็ต้องมีค่าที่น้อยกว่า เอ็กซ์ สอง นะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ทำนองเดียวกันครับ ถ้าเป็นเส้นตรงแนวราบเดียวกันนะครับ ยังไงก็คือตัว วาย หนึ่ง เนี่ยก็ต้องเท่ากับ วาย สอง นะครับ อ่ะดังนั้น กรณีที่เราทำให้คิดแบบนี้ได้เนี่ยก็คือจะกลายเป็นว่าสมมติว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย เริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับ เอ็กซ์ สอง ที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เริ่มจากหนึ่ง เอ็กซ์ สอง ก็จะมีค่าตั้งแต่ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไม่ซ้ำกันนะครับ และไม่มีการสลับกันนะครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็นการมองว่า ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง เนี่ยครับ เหมือนเป็นการมีของ หก ชิ้นตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขห้าเนี่ยนะครับ เลือกมา สอง ชิ้นนะครับ ดังนั้นวิธีในการเลือก เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ที่ไม่ซ้ำกันแล้วก็ไม่สลับกันนะครับ โดยที่ เอ็กซ์ หนึ่ง น้อยกว่า เอ็กซ์ สอง แน่ๆเนี่ย เออก็จะได้เป็น หก เลือก สอง วิธีนะครับ หรือเราอาจจะไล่กรณีก็ได้นะครับ ถ้าพิจารณาเฉพาะตัว เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง นะครับ ถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับ ตัว เอ็กซ์ สอง ที่เป็นไปได้เนี่ย ก็จะมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆจนถึง ห้า นะครับ จะได้ ห้า วิธีครับ ถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น หนึ่ง นะครับ ตัว เอ็กซ์ สอง ที่เป็นไปได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง สาม ไปเรื่อยจนถึง ห้า นะครับ นี่ก็จะได้ สี่ วิธีนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เป็นไปได้เนี่ยควรจะเป็น สี่ นะครับ เพราะว่าถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น ห้า เนี่ย จะกลายเป็นว่า เออ เอ็กซ์ สอง ไม่สามารถเป็น ห้า ได้แล้ว เนื่องจากว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง อยู่ในจุดเดียวกัน ดังนั้น เอ็กซ์ หนึ่ง มากสุดที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็น สี่ นั่นเองนะครับ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น สี่ เอ็กซ์ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ อันนี้ก็จะได้ หนึ่ง วิธีนะครับ ดังนั้นผลรวมก็คือเหมือนเป็นลำดับตัวเลขคณิตนะครับ ผลบวกวิธีทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยจนถึงบวกห้านะครับ ก็จะกลายเป็นเอ่อ n ส่วนสองคูณ n หนึ่งบวก an นะครับ หรือก็คือเป็นเอ่อห้าส่วนสองคูณห้าบวกหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกับหกเลือกสองเลยนะครับ เท่ากับสิบห้า อันนี้คือเราพิจารณาเฉพาะ x นะครับ ทีนี้เมื่อเราไปพิจารณาของตัวแปร y นะครับ y ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือเป็นไปได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขห้านะครับ ก็คือเป็น หก วิธีนั่นเอง ซึ่งก็อย่าลืมว่าตัว y หนึ่ง เท่ากับ y สอง นะครับ ดังนั้นก็คือเออเราฟิกค่า y ไว้เป็นค่าที่คงที่นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร y หนึ่ง และ y สอง ซึ่งสามารถเป็นไปได้ทั้งหมด หก แบบนั่นเองนะครับ ดังนั้นผลคูณนะครับ ตัวนี้หกเลือกสองนะครับ เราจะคิดแบบนี้ก็ได้กลายเป็น สิบห้า นะครับ หรือเราสามารถคิดอีกแบบก็ได้ครับ ตัวหกเลือกสองเนี่ยเราสามารถคิดกลายเป็นหก fac นะครับ หารด้วยสอง fac เอ่อหารด้วยหกลบสองกลายเป็นสี่ fac นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหกคูณห้าคูณสี่ fac หารสอง fac คูณสี่ fac นะครับสี่ fac ตัดกันไปก็กลายเป็นหกคูณห้าหารด้วยสองเหมือนกัน เหมือนเลขนี้เลยนะครับ กลายเป็นสิบห้า สิบห้าคูณหกมีค่าเป็นเก้าสิบนั่นเองครับ อันนี้กรณีที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ มากรณีที่สองนะครับ คล้ายๆกับกรณีที่หนึ่งเลยครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะกำหนดให้ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง เนี่ยเป็นจุดที่อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนจุดที่อยู่ด้านบนเป็น เอ็กซ์ สอง วาย สอง นะครับ โดยไม่ให้เสียในทั่วไป เนื่องจากว่าถ้าสมมติสลับกันปุ๊บ เราก็จะมองเส้นตรงนี้เป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราสลับ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง วาย สอง สลับจุดกัน มันก็ยังเป็นเส้นตรงเดียวกัน เราก็จะไม่นับซ้ำนะครับ ดังนั้นก็คือเราก็จะให้ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง อยู่ข้างล่าง และ เอ็กซ์ สอง วาย สอง อยู่ข้างบนนะครับ หรือแล้วแต่คุณคุณอาจจะสมมุติว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง อยู่ข้างบนแต่แรกก็ได้ แต่ว่าห้ามสลับกันนะครับ กับ เอ็กซ์ สอง วาย สอง ที่เราจะให้เป็นอยู่ข้างล่างแทนถ้าสลับกรณีกันนะครับ แล้วแต่ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าตัว เอ่อ วาย หนึ่ง และ วาย สอง เนี่ยครับยังไงก็คือตัว วาย สอง เนี่ยต้องมีค่ามากกว่า วาย หนึ่ง แน่ๆนะครับ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ เอ็กซ์ สอง นะครับเนื่องจากว่าพิกัดอยู่ในแนวแกน x เดียวกันนะครับ จากนั้นจำนวนวิธีในการเลือกของกรณีที่สองที่เส้นตรงอยู่ในแนวดิ่งนะครับ ในที่นี้ก็จะพิจารณาตัว y ก่อนนะครับถ้าสมมติว่า เออเซตเมื่อกี้ครับมันประกอบไปด้วย x y เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต ที่ประกอบไปด้วยเลขศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยจนถึงห้านะครับอันนี้ก็จะไล่กรณีก็ได้แบบกรณีที่หนึ่งที่เราเขียนมาสักครู่นะครับก็คือ เราไปพิจารณาที่ตัว y ก่อนนะครับสมมติว่าตัว y หนึ่งเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์นะครับเริ่มจาก y หนึ่งเป็นศูนย์ปุ๊บนะครับ y ตัวที่สองเนี่ยก็ต้องมีค่าตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยจนถึงห้านะครับเป็นห้าวิธีถ้า y ตัวที่หนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ y ตัวที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นสอง สาม สี่ ห้าเป็นสี่วิธีนะครับ ดังนั้นวิธีการมองนะครับ มันก็เหมือนกับสลับตัวแปร x กับตัวแปร y นั่นเองนะครับนั่นก็คือ จำนวนวิธีในการเลือก ของตัวแปร y นะครับ ก็เหมือนกับมีของทั้งหมดหกชิ้นนะครับเราก็เลือกมาสองชิ้นนะครับโดยที่เออไม่ได้สลับตำแหน่งกันนะครับโดยเราไม่สนใจการสลับตำแหน่ง เพราะว่าเราจะมองเป็นวิธีเดียวกันนะครับ ดังนั้นตัวแปร y วิธีการเลือกตัวแปร y มาเนี่ย y หนึ่งและ y สอง ก็จะกลายเป็นหกเลือกสองคล้ายๆกับที่มองตัวแปร x เมื่อสักครู่เลยนะครับ อันนี้เป็นสำหรับตัวแปร y แล้วนะครับ ต่อมาครับตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x ที่เป็นไปได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าตัว x หนึ่งเท่ากับ x สองนะครับก็คือ x มีการฟิกค่าเนาะถ้า x เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ตลอดนะครับ x หนึ่งเท่ากับ x สองเท่ากับศูนย์ก็ได้หรือ x หนึ่งเท่ากับ x สองเท่ากับหนึ่งก็ได้นะครับ เออก็จะได้เป็นทั้งหมดเลขศูนย์ถึงเลขห้าที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยก็จะเป็น หกวิธีนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะ คล้ายๆกับวิธีด้านบน กรณีที่หนึ่งนะครับจะกลายเป็นสิบห้าคูณหกเท่ากับเก้าสิบวิธีนั่นเอง ในการเลือกพิกัดตัว x หนึ่งและก็ y หนึ่งแล้วก็ x สองแล้วก็ y สองนะครับ อันนี้ก็กรณีที่สองจบไปแล้วนะครับต่อไปเป็นกรณีที่สามถ้าเส้นตรงไม่ได้เป็นเส้นตรงที่อยู่ในแนวราบและไม่ใช่เส้นตรงที่อยู่ในแนวดิ่งนะครับแต่ว่าเป็นเส้นเอียงนะครับ พอเป็นเส้นเอียงปุ๊บวิธีการคิดก็จะยากขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ และกรณีที่จะทำให้เส้นตรงที่มีลักษณะเป็นเส้นเอียงซึ่งประกอบไปด้วยพิกัดตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขห้านะครับแล้วก็จะทำให้เอ่อเป็นเส้นตรงที่มีความยาวเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับก็ต่อเมื่อลักษณะของตัว เส้นตรงนะครับเมื่อเราลากไปปุ๊บแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นเมื่อลากเป็นเรียกลากเส้นประลงมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะครับ เพื่อหาความยาว เราจะได้รูปพีทาโกรัสที่มีด้านประกอบเนี่ยยาวสาม สี่นะครับก็จะกลายเป็นความยาวของเส้นนี้เนี่ยเป็นมีความยาวเป็นห้านะครับ ดังนั้น pattern เนี่ยก็จะกลายเป็น delta x หรือผลต่างของ x เนี่ยเป็นสามนะครับ delta y เป็นสี่ อันนี้เป็นคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ผลต่างหรือ delta x เป็นสี่แล้วก็ delta y เป็นสามนะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อเราวาดรูปเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นสี่รูปย่อยผมจะไม่ได้เขียนว่าไม่ได้เขียนแบบ กำหนดเหมือนกรณีที่หนึ่งกับสองแต่แรกแล้วนะครับว่าตัวเอ่อ เอ็กซ์ หนึ่ง ต้องมากกว่า เอ็กซ์ สอง นะหรือว่าน้อยกว่า เอ็กซ์ สอง นะอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าคือ ผมจะใช้วิธีวาดรูปเอาเพื่อจะได้ไม่พลาดกรณีย่อยนะครับแล้วก็ไม่นับเกินในบางกรณีนะครับ ดังนั้นเมื่อเราวาดรูปเสร็จปุ๊บเราจะได้ลักษณะ pattern เป็น รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทั้งหมดสี่ pattern นะครับ ซึ่ง เริ่มที่รูปซ้ายสุดก่อนนะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเรารู้ว่าตัวความต่างของความสูงเนี่ยก็จะมีค่าเป็นสามนั่นเองนะครับหรือถ้ามีใครไม่เข้าใจผมจะเติมจุดไปนิดนึงนะครับเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คำถามคือจุดตรงนี้คือจุดอะไรเพื่อหาความยาวนะครับ จุดตรงนี้ก็คือเป็นจุด เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ วาย สอง นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นที่อยู่ในแนวเดียวกันกับตัวแกน เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับ พิกัด เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็อยู่ในเส้นที่อยู่แนวเดียวกันกับตัว วาย สอง นะครับคือแนวนี้นะครับ ดังนั้นความยาว ของตรงนี้นะครับ หรือส่วนสูงเนี่ยก็จะกลายเป็นตัว วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง เนี่ยมีค่าเป็น สาม นั่นเองนะครับก็คือความยาวสาม หนึ่ง สอง สาม หน่วยนะครับแล้วก็ตัว เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับต้องมีค่ามากกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือความยาวตรงนี้เนี่ยก็จะมีความยาวเป็นสี่หน่วยจะกลายเป็น เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นสี่นั่นเองครับคำถามคือมี วาย หนึ่ง และ วาย สอง กี่กรณีที่สอดคล้องกันนะครับ และมี เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง กี่กรณีที่สอดคล้องกันกับเงื่อนไขนี้นะครับ วาย หนึ่ง และ วาย สอง ที่สอดคล้องเนี่ยก็อาจจะเริ่มตั้งแต่สมมติ คิดกรณีแยกย่อยก่อนละกันครับเริ่มจาก วาย สอง เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ถ้า วาย สอง เป็นศูนย์ วาย หนึ่ง ที่เป็นไปได้ก็จะเป็นสามนะครับ ถ้า วาย สอง เป็นหนึ่ง วาย หนึ่ง ก็จะเป็นสี่นะครับ และเมื่อ วาย สอง เป็นสองนะครับ วาย หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าเป็นห้านั่นเอง ซึ่งเราสุดที่เซต ที่เป็นเลขห้าที่เป็นจำนวนเต็มนะครับดังนั้นเฉพาะพิจารณาเฉพาะตัว y เนี่ยก็จะกลายเป็นคิดได้สามกรณีนะครับ และ เมื่อเราพิจารณาตัว x นะครับเริ่มจากกรณีที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นศูนย์ เอ็กซ์ สอง ก็จะมีค่าเป็นสี่นะครับ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นหนึ่ง เอ็กซ์ สอง ก็จะมีค่าเป็นห้านะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นได้สองวิธีนะครับดังนั้นเมื่อนำมา cross กันนะครับระหว่างตัวคู่ วาย สอง วาย หนึ่ง กับคู่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับก็จะกลายเป็นสามคูณสองเท่ากับหกวิธีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาเฉพาะกรณีนี้นะครับได้ หก วิธีนะครับทำนองเดียวกันเมื่อเราตั้งสมการแต่ละสมการนะครับ ของในแต่ละรูปนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นสมการที่คล้ายๆกันแค่สลับ pattern กันนิดหน่อยอย่างเช่น อย่างสมการของอันนี้นะครับก็จะกลายเป็น วาย หนึ่งนะครับลบ วาย สอง มีค่าเท่ากับสี่แทนแล้วนะครับแล้วก็ตัว เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสามแทนแล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น วาย หนึ่ง และ วาย สอง ที่สอดคล้องเนี่ย ก็จะมีสองกรณีนะครับคล้ายๆกับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมี เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง x หนึ่ง เท่ากับสามเนี่ยก็จะมีสามกรณีที่สอดคล้องนะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็นหกวิธีเหมือนกัน ดังนั้นแต่ละกรณีรูปย่อยๆแต่ละอันเนี่ยครับก็จะกลายเป็นหกวิธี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 นะครับ รวมกันเป็นทั้งหมดหกคูณสี่นะครับ กลายเป็นยี่สิบสี่วิธีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีตั้งแต่กรณีที่หนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นได้ คู่อันดับคู่ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง วาย สอง ที่สอดคล้องทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นเก้าสิบบวกเก้าสิบบวกยี่สิบสี่เป็นสองร้อยสี่วิธีนะครับ โอเคครับก็ข้อนี้เท่านี้นะครับคิดว่าถ้าวาดรูปน่าจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับถ้าใครคิดไม่ออกอาจจะช่วยวาดรูปอาจจะคิดได้ครอบคลุมแล้วก็ไม่ขาดไม่เกินจนเกินไปนะครับ โอเคครับก็ข้อนี้วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ